สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาน เริ่มใหม่ ชื่อเล่นค่ะ ชื่อมิ้น เป็นนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของกศน.ตำบลโคกกรวด กศน.อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก่อนการเข้าร่วมโครงการดิฉันมีการเตรียมพร้อมด้านความรู้พื้นฐานในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก่อนที่จะมาร่วมโครงการค่ะ กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาได้ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเรื่องต่างๆของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น 3 ห่วง 2 เงื่อนไข การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การจัดสรรพื้นที่ทำกิน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้ในครัวเรือน ตลอดจนการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ เมื่อเข้ามาศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันเกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มขึ้น สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การบริหารจัดการรายได้ การรายรับรายจ่าย การปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง การทำปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้ในครัวเรือน และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้รับไปบอกต่อภายในครอบครัวและชุมชนให้ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปค่ะ